My friend, welcome to MadamLin lifestyle โคกหนองนามาดามหลินนะคะ วันนี้นะคะมาที่ทำการอุทุมพรอำเภออุทุมพรพิสัยหรือศาลากลางนั่นเองนะคะ เกิดอะไรขึ้นรู้ไหมคะ นี่คือชาวบ้านนะคะ แต่ละหมู่นะคะ หนึ่งในนั้นมีหมู่8บ้านทุ่งชัยนะคะ คือวันนี้นัดกันมาฉีดวัคซีนโควิดนะคะ วัคซีนชิโนแวคหรือชิโนฟาร์มนี่แหละค่ะ เพราะว่าเป็นกลุ่มผู้สูงวัยนะคะ ได้รับการฉีดนัดหมายมานะคะ พอดีแม่ญาติที่บ้านก็ลงทะเบียนลงชื่อไว้เนาะ ก็ ยังไม่ได้นั่นเลยนี่คือที่เห็นไกลๆนะคะ นี่คือ แม่ญาติที่บ้านเนาะ วันนี้ก็มารอค่ะ เพราะว่าจริงๆตอนแรกท่านกลัวมากนะคะ โอ้ฟังข่าวจากทางทีวีเนาะ ว่าฉีดแล้วเสียชีวิตอะไรเงี้ยท่านก็กลัวเนาะแต่พอเชื้อ โควิดเดลต้าพลัสนะคะ แพร่ระบาดเยอะนะคะ แกก็กลัวค่ะ ก็เลยอสมที่หมู่บ้านก็มาพูดคุยอีกรอบนึงนะคะ ว่าฉีดมันจะดีกว่ายังไงนะคะ ก็เลยตัดสินใจยอมฉีดนะคะวันนี้เขานัดหมายมาค่ะ นี่คือกลุ่มชาวบ้านที่หมู่8นะคะ ที่บ้านมาดามหลินอยู่ก็เพิ่งจะมาถึงกันนะคะ ส่วนมาดามหลินเหรอคะปั่นจักรยานล่วงหน้ามาชั่วโมงหนึ่งนะคะปั่นจักรยานเพิ่งมาถึงเหมือนกัน นะ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศกันเลยนะคะ นี่คือศาลากลางจังหวัดนะคะ ศูนย์ราชการ เป็นที่วันนี้เขานัดฉีดวัคซีนนะคะ
พี่ยายติ๋วมาหายายติ๋วพี่ เขาก็ลงมาอยู่นี่ เออใกล้แล้วใกล้เขาจะออกมาแล้วยายมุ่นแล้วก็จะได้ลงมา
เดินไม่มีระยะห่างมีความเสี่ยงมากเลยบรรยากาศ อำเภออุทุมพรพิสัย ตอนนี้ก็ มันไม่มีระยะห่างเลยนะ ยืนกันชิดๆมากเลยค่ะ
ต่ำกว่า800ต่อไป801ถึง810ครับ ผมได้ว่างเขาเลยคนว่างคิวขา จ้องไว้ คิวไว้ อย่าอยู่ใกล้หลายๆ มันลุกออกให้ย่างเขา801ถึง810พูดมันเป็นว่าง101ถึง810
นี่ไง
ยังมาไม่ถึง
801ถึง810
ปู่กับย่าเข้ามาตั้งแต่เช้าแล้วคิวตั้ง900กว่า
ไป
โอ้แล้วต้องเราต้องเจอรอบบ่ายแน่ๆเลย
811 820
เดี๋ยวให้เจอย่าก่อน จะถ่ายอะไรก็ถ่ายนะ ไม่น่าจะยังมาไม่ถึง ย่ามาแต่เช้าบอกคิวตั้ง900กว่าบอกน่าเยอะเพราะวันนี้เขาฉีด1,200ประมาณ1,200
คนมากันหลายหมู่บ้านค่ะ ก็เยอะมากค่ะ ที่ตำบลทุ่งชัยเนี่ยมี 2-3 กลุ่มนะคะ กลุ่มแรกมาตั้งแต่ 7 โมงเช้าเนี่ยยังไม่ได้ฉีดเลยนะคะ ส่วนกลุ่มแม่ย่าที่บ้านเนี่ยเพิ่งมาถึงนะคะ ตอนนี้เวลาก็ประมาณ 10 โมงนะคะ คือขั้นตอนเขาจะต้องมาลงทะเบียนนะคะ ลงทะเบียนตรวจสอบบัตรประชาชนรายชื่อนะคะ แล้วก็บัตรคิวเนาะเขาจะมีบัตรคิวแจกพอหลังจากนั้นแล้วนะคะ ก็จะเข้าสู่จุดที่ จะตรวจความดันนะคะ แล้วก็เข้าไปที่ห้องฉีด ซึ่งห้องฉีดเนี่ยก็คือศูนย์แสดงสินค้าโอท็อปของ อำเภออุทุมพรพิสัยเรานะคะ จังหวัดศรีสะเกษใช้เป็น จุดทำการนัด ลำดับคิวนะคะ แล้วก็ ฉีดวัคซีนนะคะ ต้านโควิดนะ ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ นี่คือสนามหญ้าของ ที่ว่าการอำเภออุทุมพรพิสัยนะคะ ตรงข้ามนั้นคือไปรษณีย์ตอนนี้อยู่ในระหว่างปรับปรุงนะคะ เพราะฉะนั้นการส่งพัสดุไปรษณีย์ตอนนี้ก็ จะทำได้ลำบากนะเพราะเขาย้ายสถานที่ไปชั่วคราวซึ่งมันไกลมากนะคะ อันนี้ก็ผู้เฒ่าผู้แก่ของหมู่8ที่มาดามหลินอยู่ก็พากันมารอคิวที่ห่างผู้คนหน่อยนะคะเพื่อความปลอดภัยเนาะ เนี่ยก็มารอกันอยู่ที่ศาลานะคะ